พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมลูกาบทที่ 6 ข้อที่ 27 ถึง 28 และข้อที่ 31 บันทึกว่า แต่เราบอกพวกท่านที่กำลังฟังอยู่ว่า จงรักศัตรูของท่าน จงทำดีกับคนที่เกลียดชังท่าน จงอวยพรแก่คนที่แช่งด่าท่าน จงอธิษฐานเผื่อคนที่ทำร้ายท่าน จงปฏิบัติต่อคนอื่นเหมือนอย่างที่ท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่าน ข้อคิดจากพระวจนะ หลักปฏิบัติอย่างพระเยซูคริสต์ 1. จงรักศัตรูไม่ใช่เกลียดชังศัตรู 2. จงทำดีกับคนที่เกลียดชังเราไม่ใช่ทำร้าย 3. จงอวยพรคนที่แช่งด่าเราไม่ใช่แช่งด่าตอบ 4. จงอธิษฐานเผื่อคนที่ทำร้ายเรา ให้เขารับพระพรและมีชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อเขาจะไม่ไปทำร้ายใครอีก 5. จงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่ปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อเรา ชอบอะไรก็ทำแบบนั้นกับผู้อื่น ไม่ชอบอะไรก็อย่าทำแบบนั้นกับใคร ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ